ไปพบกับการรายงานสถานการณ์ ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับวันที่ เก้า นะครับ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ สี่ รายครับ แล้วก็ผู้ป่วยยืนยันสะสมทำให้รวมไปที่ สามพันสี่ร้อย หายแล้วนี่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ มีผู้ป่วยวันนี้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย รวมเป็น ห้าสิบหก รายนะครับ มีรายละเอียดของผู้ที่เป็นยืนยันรายใหม่รายที่ สามพันหนึ่ง นะครับ เป็นผู้ป่วยหญิงไทยอายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนา กรุงเทพมหานคร เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย รายยืนยันก่อนหน้า เริ่มมีอาการเจ็บคอในวันที่ ห้า พฤษภาคม รายที่ สามพันสอง เป็นผู้ป่วย หญิง ไทยอายุ ยี่สิบแปด ปี อาชีพเป็นพนักงานห้างในจังหวัดภูเก็ต ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดปราจีนบุรี รายที่ สองพันสาม และ สองพันสี่ สามพันสาม และ สามพันสี่ เป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี และเพศชายอายุ สี่สิบสี่ ปี เกิดจากการค้นหาผู้ติดเชื้อในชุมชนเชิงรุกหรือ Active Case Finding ที่จังหวัดยะลาทั้งสองรายนะครับ มีประวัติเป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้กลับมาจากมาเลเซีย ส่วนผู้ป่วยเสียชีวิต หนึ่งรายเป็นรายที่ ห้าสิบหก เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ หกสิบแปด ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัวภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เริ่มอาการป่วยด้วยไข้ปวดกล้ามเนื้อ หายใจลำบากเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร ส่งตรวจเชื้อพบเป็นผู้ป่วย ยืนยันโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม และต่อมาอาการแย่ลงมีภาวะแทรกซ้อนคือโรคติดเชื้อใน กระแสเลือดและไตวาย และเสียชีวิตลงในวันที่ เก้า พฤษภาคมครับ ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติผู้ป่วยด้วยนะครับ เรามาดูใน ภาคต่างๆนะครับ ทางกรุงเทพมหานครก็ยังเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ไปที่ทางภาคใต้ เจ็ดร้อยสิบแปด แล้วก็ภาคกลาง สามร้อยแปดสิบเอ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และภาคเหนือ เก้าสิบสี่ มีในภาพนี้ก็จะเห็นว่าภาคเหนือตอนนี้ในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาไม่มีการติดเชื้อเช่นเคยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ดีขึ้นสำหรับภาคใต้คือจังหวัดพัทลุงครับ ลงมาจากกลุ่มที่มีรายงานในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา มาอยู่ในกลุ่มสีออกทางเหลืองเนี่ยนะครับ ก็คือไม่มีรายงานในช่วง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา คือพัทลุงครับ